กลิ่นตัวแรงมากนะครับ อาบน้ำละ 2 หนนะครับ แต่ก็ยังเอากลิ่นตัวไม่อยู่ครับ มันเป็นเพราะอะไรครับ เราแก้ปัญหาได้ไหม มาฟังกัน ที่มีปัญหาคืออาบน้ำสักพักแล้วมีกลิ่นตัวเนี่ย สิ่งที่คุณน่ะอาจจะลืมนะครับ หรือไม่ได้เคยสังเกตมาก่อนเลยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวมากครับ และต้องใช้ทุกครั้งในการอาบน้ำนั่นก็คือ
สบู่ในการอาบน้ำครับ
คุณไม่ต้องเชื่อผมนะครับ คุณลองเปลี่ยนสบู่ที่คุณใช้จากสบู่ยี่ห้อเนี้ยไปเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งลองเปลี่ยนเลยสิ่งที่คุณจะได้ผลลัพธ์นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าสบู่แต่ละตัวนะครับ
มีผลกับเรื่องกลิ่นตัวครับ
สบู่ตัวเนี้ยอาจจะทำให้กลิ่นตัวเราเบาลงนะครับ หรือว่าไม่แรงมากนะครับ แต่อีกสบู่อีกตัวหนึ่งนะครับ พอเราใช้ปุ๊บทำไมใช้มันก็ยังกลิ่นยิ่งแรงขึ้นกว่าเดิม ถ้าหากคุณได้ทดลองนะครับ และเป็นจริงอย่างที่ผมพูด คุณอยากกลิ่นตัวหายนะครับ ผมอยากแนะนำนะครับ ให้คุณเปลี่ยนมาใช้สบู่ระงับกลิ่นกายครับ เพียงเท่านี้นะครับกลิ่นตัวของคุณจะหายอย่างแน่นอนครับ ยกตัวอย่างเช่นสบู่แบบนี้นะครับ ถ้าหากสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อผ่านทาง TikTok Shop ได้เลยนะครับ หรือถ้าหากว่าใครนะครับที่เป็นคนใช้แอปส้มกับแอปน้ำเงินนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้เหมือนกันครับ และถ้าหากว่าอยากได้ถูกๆนะครับ เก็บโค้ดส่วนลดครับ เพียงเท่านี้ก็ได้ราคาที่ถูกกว่าปกติ